สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ World Comment รายการที่จะพาคุณอัปเดตทุกความเคลื่อนไหว ทั้งข่าวเด่น ข่าวร้อน และเหตุการณ์สำคัญจากทั่วทุกมุมโลก
พร้อมเก็บทุกประเด็นร้อน วิเคราะห์ทุกมุมมอง และพาคุณไปฟังเสียงจริง จากแฟนๆทั่วโลก เขาคิดอย่างไรกับเรื่องนี้
เรารวมมาให้แล้วครับ ทั้งคอมเมนต์เด่นๆ จากโซเชียล คลิปจริง เสียงจริง และข้อมูลเจาะลึกที่คุณไม่ควรพลาด
อย่าลืมกดติดตาม World Comment แล้วไปลุยกับข่าววันนี้กันเลยค่ะ
World Comment ขอนำเสนอ ข่าวด่วนที่สุด คืนแห่งความสูญเสียในอิสราเอล เหตุโจมตีจากอิหร่านที่รุนแรงที่สุด นับตั้งแต่เปิดฉากความขัดแย้ง หัวข้อข่าว กองทัพอิสราเอลยืนยัน ยอดผู้สูญหาย 35 รายยังไม่พบในเมืองบัตยัม รายงานสดจากพื้นที่ ในเขตบัตยัมมีผู้เสียชีวิต 3 ราย ได้แก่ เด็กชายวัย 10 ขวบ หญิงวัย 69 ปี และหญิงวัย 80 ปี บาดเจ็บสาหัส 4 ราย บาดเจ็บปานกลาง 7 ราย บาดเจ็บเล็กน้อย 89 ราย ขณะนี้ยังคงมีผู้สูญหายกว่า 35 รายใต้ซากอาคาร ในเมืองเรโฮวอตที่อยู่ใกล้เคียง บาดเจ็บสาหัส 2 ราย บาดเจ็บปานกลาง 12 ราย บาดเจ็บเล็กน้อย 23 ราย
นี่คือค่ำคืนที่สะเทือนใจที่สุดสำหรับชาวอิสราเอล ครอบครัวที่ต้องสูญเสียเด็ก ผู้สูงอายุ และบ้านเรือนที่ถูกทำลายไปในพริบตา
กองทัพและหน่วยกู้ภัยยังคงทำงานแข่งกับเวลา เพื่อค้นหาผู้ที่อาจยังมีชีวิตอยู่ใต้ซากปรักหักพัง
World Comments ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกคน และจะพาคุณไปฟังเสียงของประชาชน ทั้งฝั่งอิสราเอล ฝั่งอิหร่าน และมุมมองจากทั่วโลก
เรามารับฟังกันได้เลยครับ
และนี่คือเสียงจากฝั่งโลกอาหรับที่ตั้งคำถามต่อสิ่งที่รัฐบาลอิสราเอลเปิดเผย ความคิดเห็นจากผู้ใช้ชื่อว่านัสเซอร์ อับเดลฮามิดได้บอกว่า แน่นอนครับ ตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ประกาศออกมานั้นยังไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริง เพราะมีการควบคุมข่าวสารอย่างเข้มงวดโดยกองทัพอิสราเอล เพื่อไม่ให้ประชาชนในแนวหลังเกิดความแตกตื่น
แต่ถ้าลองมองตามหลักเหตุผล บ้านเรือนที่พังเป็นแถว ความเสียหายขนาดนั้น มันชี้ว่าอาจจะมีคนเสียชีวิตมากกว่าที่ประกาศจริง
เขายังถามต่อว่าถ้าไม่มีผู้เสียชีวิตมาก และทำไมต้องตั้งหน่วยพิสูจน์ศพขึ้นในพื้นที่โจมตี คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอิสราเอลที่แสดงความรู้สึกของประชาชนที่อยู่ท่ามกลางไฟสงคราม ไม่เคยเยียวยาได้ง่ายเลย
ความคิดเห็นจาก RKIHY พวกเขายิงขีปนาวุธชนิดพิเศษทะลุผ่านระบบป้องกันทั้งหมด หัวใจสลายกับผู้ที่ถูกสังหาร ในหมู่พวกเขามีเด็ก2 คน
2 ปีที่ผ่านมาช่างโหดร้ายเหลือเกิน และในวันนี้เราก็ต้องสูญเสียทหารของเราไปอีกหนึ่งชีวิต
เจ็บปวด ใจแทบสลาย
อาหรับบางส่วนไม่ได้ส่งเสียงเศร้า แต่กลับส่งเสียงหัวเราะ ความคิดเห็นจากอัดนานอบูอาห์เมด เสียงโหยหวนของพวกคุณน่ะสำหรับพวกเราคือเสียงแห่งความสุข ขอแสดงความเสียใจกับกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับที่ผูกสัมพันธ์กับอิสราเอล ประเทศที่มีสถานทูตยิวในบ้านเมืองของตนเอง และอย่าลืมจ่ายค่าชดเชยให้พี่น้องชาวยิวของพวกคุณด้วยล่ะ
นี่คือความโกรธที่สั่งสมของชาวอาหรับสายต่อต้านอิสราเอล พวกเขามองว่าหลายประเทศในภูมิภาคทรยศต่อปาเลสไตน์และกำลังร่วมมือกับศัตรู
ฆ่าจริง ตายจริง แต่สื่ออิสราเอลไม่รายงานจริง ความคิดเห็นจากอมราน อัลซบาดี จำนวนผู้เสียชีวิตนั้นมากกว่าที่ประกาศไว้มาก มากจนเกินจะนับได้ ระเบิดและจรวดที่ตกลงมา มันไม่ได้แค่ทำให้บาดเจ็บ แต่มันฆ่าและทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า สื่อของอิสราเอลคือสื่อแห่งการโกหก
อมรานตั้งคำถามว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจริงอาจมากกว่าที่รายงานหลายเท่า และสงสัยว่ามีความพยายามปิดข่าวเพื่อควบคุมขวัญกำลังใจประชาชนหรือไม่
เมื่อสงครามคือสนามของทั้งอาวุธ และข้อมูล เราจึงต้องตั้งคำถามกับทุกตัวเลข ทุกภาพ และทุกคำที่ปรากฏออกมา
เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ของชาวอิสราเอลที่ได้อธิบายเหตุผล บางทีวันนี้ฝ่ายซ้ายอาจเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงต้องทำสงครามนี้ ทามาโลทันแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ตอนนี้ฝ่ายซ้ายคงเพิ่งจะเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของสงครามที่เนทันยาฮูเตือนล่วงหน้ามา 20 ปี แต่กลับถูกหัวเราะเยาะ แค่ลองจินตนาการว่าถ้าเกิดวงแหวนแห่งไฟที่อิหร่านวางแผนไว้สำเร็จ ทั้งฮามาส ฮิสบุลเลาะห์และอิหร่านพร้อมกัน โลกคงได้เห็นหายนะ แต่ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ อิสราเอล คำว่าวงแหวนแห่งไฟ กลายเป็นสัญลักษณ์ของภัยคุกคามรอบทิศ ที่ไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่คือแผนจริงที่ถูกพูดถึงมานานแล้ว ในขณะที่ระเบิดยังไม่หยุดตก คำเตือนจากอดีต กลายเป็นความจริงในปัจจุบัน
ลีรานสวิสซาพูดถึงสิ่งที่หลายคนอาจยังไม่เข้าใจ เขากล่าวว่า ใช่เลย ขีปนาวุธเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่ลูกระเบิดธรรมดา มันคืออาวุธที่ทำลายเป็นแนวถนนทั้งสาย เพราะมีหัวรบมหาศาลและแรงอัดมหึมา ผลลัพธ์ที่เห็นคือความพินาศโดยสมบูรณ์
ไม่ใช่แค่แรงระเบิด แต่แรงอัดที่เกิดจากการระเบิดก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บ้านเรือนพังทลายทั้งแถบ
ในช่วงที่อิสราเอลถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง การเข้าใจความรุนแรงจริงของขีปนาวุธจึงเป็นสิ่งที่ประชาชนควรรู้ไว้
ยีกาวบราคาเขียนมาอย่างไม่อ้อมค้อม เขาใช้คำว่า หายนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น และเขาไม่ต้องการให้เรื่องนี้จบลงแบบเงียบๆ เขาบอกว่า นี่คือโศกนาฏกรรม และผู้นำของเราห้ามปล่อยผ่านโดยไม่มีการตอบโต้ ไม่ใช่แค่การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของอิหร่าน แต่ต้องโจมตีพลเรือนของพวกเขาด้วย เพื่อให้เกิดการลุกฮือภายในประเทศ
เป็นคำพูดที่แรง สะท้อนอารมณ์ของประชาชนบางส่วนที่เจ็บปวดอย่างที่สุด และมองว่าความโกรธคือคำตอบเดียว
นี่ไม่ใช่แค่สงครามอาวุธ แต่มันคือสงครามของอารมณ์ ความสูญเสีย และคำถามว่ามนุษยธรรมจะยังอยู่ได้อีกนานแค่ไหนท่ามกลางการล้างแค้นเช่นนี้
และนั่นคือเสียงจากผู้คนจริงๆ เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความแค้น และคำถามว่าจะต้องสูญเสียอีกเท่าไหร่ถึงจะได้คำตอบที่โลกนี้ยอมรับได้
บางคนเรียกร้องสงครามเพื่อเอาคืน บางคนภาวนาให้สงครามจบลงเสียที ความรู้สึกหลากหลายที่ปะทะกันเหมือนระเบิดในใจของผู้คนทุกฝ่าย
และทั้งหมดนี้คือความคิดเห็นจริงจากทั่วโลก ที่เรา World Comment ได้คัดสรรและรวบรวมมาให้คุณผู้ชม เพื่อให้เข้าใจสงครามไม่ใช่แค่ในแผนที่ แต่ในหัวใจของมนุษย์ทุกคน
ขอบคุณที่ติดตาม World Comment พบกันใหม่ในตอนต่อไปกับทุกความเคลื่อนไหวจากสนามรบสู่หน้าจอคุณ